สวัสดี ช่อง Ken แปดสี่สอง อาร์ วันเราจะมาเล่น Ark เออ อี พี ที่เท่าไหร่แต่อันนี้เป็น ก็ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วเดี๋ยวไอ อี พี ที่แล้วไม่ใช่ part ที่แล้วผมบอกผมจะไปเออ จะมา จะมาไออันเนี้ย จะมาแป๊บนึงนะ ตอนแรกอะผมจะมาอะไรรู้ไหมตอนแรกผมจะไปลงถ้ำเยติแต่ดูมันโคตรยาวเลยอะแม่แล้วผมก็ลืมด้วยอีกอย่างหนึ่งคือผมลืมด้วย แล้วผมก็ลืม เดี๋ยวผม request ได้ อันนี้ หรือ request ไปถ้ำเยติเลยวะ มันก็เรียกได้ว่าเป็นถ้ำที่ค่อนข้างสวยมากๆนี่นะไม่ได้ขาดอะไรใช่ไหม น่าจะแค่นี้แหละ ไปเจอกันที่เสาฟ้าเลยไหม หรือมันจะ เอาไปเจอเลยเหอะ หรืออยากให้ผมไม่ตัดแล้วแต่แต่ผม อี พี นี้ผมขอตัดเถอะ การที่จะไปถึงด้านบนนี่ เพิ่งอยู่ยังไม่ถึงกลางแมปเลย ก็เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตรง นู่นเลยอะ ไปเจอกันตรงเสาฟ้า แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไป ตอนนี้เราก็มาเจอกันที่ถ้ำเป็นถ้ำเยตินะครับ เออถ้ำนี้มันมีชื่อว่า Artifact of the Dragon มันต้องแข็งแรงจริงๆเข้ามาได้ โอเคมา ผมขอ save ก่อนเถอะน้ำในถ้ำเยตินะครับมันมีเออมันมี damage ด้วย จริงๆ โอเค โอเคมากัน นี่แหละ น้ำในถ้ำเยติ <coughs> ตอนแรกผมกะจะไปเจอกันที่เสาฟ้า ตรงโน้น แต่ก็ถ้ำมันอยู่ตรงนี้ผมก็เลยมาตรงนี้ ไปลองไปดู คิดว่าผมจะเข้าได้ไหมผมคิดว่ายากอะ นี่ไง Artifact of the Storm มันบอกว่า ต้องไปเอา Artifact ให้ได้อันนี้ <coughs> ผมใช้แมงมุมเข้ามา จากเมื่อ part ก่อน ดูเลเวลหกหนึ่งห้าเยี่ยม ทุกคนลองดูหมาป่าในถ้ำแล้วกัน แต่ถ้าอยากดูเลือด ดูดูสีเลือดหมื่นบ้าจริง อืมโคตร ผม เออผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมจำจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันเออ ว่ามันจะ ยังไงวะ ว่ามันจะทางไหนเออดูดูหมาป่าแล้วกัน เยติ มาดูดูดู โคตรเยี่ยม แล้วก็ลงมาตรงนี้ แมงมุมเอาตามที่ผมรู้นะ มันไม่น่าจะเสียเออ damage <coughs> เวลาใส่ชุดเกราะ กินให้เลือดมันฟื้นนิดนึง โอเค อันนี้ผมจะมาเอาธนูก่อน แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปจับไอตัว ที่เออเป็นแองคิโลซอรัสไอตัวหางตุ่มนะ อันนี้คือเหมือนผมมาสอนผู้เล่นใหม่ เพราะอันนี้ผมทำมาได้ไม่ใช่ไม่กี่ อี พี ที่ดู Minecraft ของผมหรืออะไรแล้วแต่อะ ก็แบบ ไม่เคยเล่นนะนะ อู้มีแสงด้วย แมงมุมมันมีเสียงที่น่ารำคาญมากๆเลย เวลามันร้องผมก็แบบ มันก็ไม่ได้รำน่ารำคาญมากเลย เฮ้ยเร็วๆเลย โอ้หน้าจอยังไม่แดงแสดงว่าผมยังไม่ เออลง โอ้โหดู ถ้าไม่ได้ใส่มานะ อันนี้รู้สึกมันเกิดเยอะกว่าเดิมด้วย เยอะกว่าตอนที่ผมมาปกติ อื้อหือแปดสองห้า จับมันก็จะเด้งไปพันเลยแหละ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันมีวิธีขึ้นอยู่ ไม่ก็เอา pickaxe มา เออแป๊บหนึ่งนะ มันมีทางขึ้นอยู่สิ มันก็มีอยู่อะ มันมีทางขึ้นแต่ผมขอใช้เป็นอันนี้ในการขุดแล้วกัน ที่จริงถ้าเอาตัวตะขาบหรืออะไรมามันก็ได้อยู่แหละ แต่ผมจำทางขึ้นไม่ได้ไม่ได้เล่นนานจริงๆ อันนี้ผมพูดเลยไม่ได้เล่นนาน ก็เล่นอยู่บ้างแต่ไม่ได้เข้าถ้ำนี้ ผมก็ลืมทางแล้ว ผมแนะนำให้เอาพวกตัวมาเดี๋ยวผมลองตีให้ดู ว่ามัน ผมล่องหนแบบนี้แสดงให้ให้ดู ถ้ำนี้มันจะมีแค่แบบ เยติ เออ อันนี้เป็นเยติมีแค่ถ้ำนี้ถ้ำเดียว แล้วก็ไม่มีที่อื่นอีกแล้ว แล้วก็มีค้างคาว แล้วก็หมาป่า แต่หมาป่าในถ้ำนี้เวลมันจะเยอะ ไปใกล้ถึงเต็มทีแล้วอ่ะ สัตว์หายเฉย อ๋อใช่ มันจะเป็นแบบนี้นั่นแหละ บางทีมันก็หาย ผมเจอบ่อยมาละ โอ้เหนื่อยอีกแล้ว ผมจะไม่เน้น stamina แต่ผมจะเน้น speed มัน ดูดูยากนะเนี่ย ยากยากมาก ก็เดี๋ยวผมจะพาไป ไปตรงนู้น มันจะมีเออแป๊บนึงนะ มันต้องขึ้นไปทางนี้ปะไม่ใช่ปะปะปะไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมีอยู่ตรงนึงเดี๋ยวผมพาไปดู ไอ้ตรงแสงเหนือที่มันส่องตายตายตาย ทางนี้แหละถูกละ ถ้าขึ้นไปตรงนี้มันเหมือนมันจะมีเออของ drop ซึ่งของนั้นมันเป็นของที่ดีมากเลยนู่นนู่นนู่นอะฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงนี้ตรงนี้อ่าใช่ มันจะของ drop อยู่ซึ่ง <coughs> เอาจริงนะมันต้องใช้ปุ๊บ grappling hook อะบนฝั่งลองไปดูแล้วกัน grappling hook คืออะไร อืมไปทางไหนต่อเนี่ยถูกไหมอ่ะหรือต้องขึ้นวะนี่ผมจำไม่ได้จริงๆนะแป๊บนึงนะไปต่อมั้งไปต่อมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่เดี๋ยวก็ต้องไปดูใหม่แมงมุมนี่มันรับน้ำหนักได้น้อยมากๆน้อยกว่าตัวไม้บ่อยๆใช่แหละเอาตามจริงจริงเออถูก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 ทางอ่ะถูกถูกถูกผมจำตรงนี้ได้คือใกล้ถึงเต็มทีแล้วของไม่มีเลย มันเป็นถ้ำเลยอ่ะ มันมีอยู่สองถ้ำอีกถ้ำหนึ่งมันเป็นเหมือนโอ้อีกถ้ำหนึ่งมันเป็นเหมือนแบบยังไงไว้หาชุดเกราะอะชุดเกราะที่มันต้องใช้เหล็กในการทำนี่ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วแหละเอาจริงอู้ถึงแล้ว Artifact of the Storm ทำไมมันมีหมาเวอร์ด้วยเดี๋ยวมันจะเห็น ภาคนี้น่าจะใช้เวลาไปนานโอ้อ่าถ้าเมื่อกี้นะผมตกลงนะตายแน่ผมมีดาบอยู่ฟันไม่กี่ทีก็ตาย แต่ไอ ที่มันตีอะแรงมาก ถ้ามันตีเราโดนอะนะ ผมไม่ได้ เออ ผมไม่ได้เล่นนานจริง ตอนแรกๆนะ เอาจริงผมก็ลงไม่เป็นเหมือนกัน เออ ไอที่มาลงเป็นเพราะว่า อันนี้เออผมลืมสอนเลยว่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแนวสอนแล้วกัน ก็แบบ อืม เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแนวสอน ที่จริงผมจะสอนแหละ แต่ลืม ลืมคำเดียวเลยคือลืม ก็ถ้าทุกคน <coughs> อยากดูว่ามันมายังไงก็เปิดคลิปดูไปเลย ว่าเดินมาทางไหน แต่อย่างที่บอกต้องมีแมงมุมก่อน ไม่มีนี่เล่นไม่ได้ จริงๆ ตรงนี้ก็ไปต่อ ไอตอนแรกที่ผมขุดไว้มันยังไม่เกิดอีกเหรอ แต่ก็ดีแล้วล่ะ Spoiled meat จะหมดอยู่ละ เออผมควรเก็บ spoiled meat ไว้อีก ทำไม stamina มันหมดเร็วจังเลยวะเนี่ย เออใช่อันนี้ผมจับเลเวลน้อย ของรอบที่แล้วอ่ะผมจับเลเวลสี่ร้อยยี่สิบไม่ก็สามเก้าสิบมั้งสามร้อยเก้าสิบ อันนี้จับแค่สองแปดห้าเพราะต้องมาทำคลิปไงแล้วก็รีบ อันนี้ตัวเดิมเลยผมไม่ได้ไปรีจับ เจ็ดร้อยห้า แน่ ใช่เอามองมองมองเฮ้ย เอามองมองมอง มองเลยใครมากัด ทางนี้ไปกันต่อเลย บางทีมันก็จะแสดงว่าเราเลเวลอยู่ในนั้น ใครกัดวะใครกัดวะ ได้ผลครับได้ผล จะลองอัพตัว ถ้าทุกคนอยากเลเวลเข้ามาที่นี่แต่ผมแนะนำให้มีเกาะ เกาะสักเกาะสองเกาะก็ดี พอมืดแล้วมันแมงมุมไม่สู้ดีเยอะ เออ ไปต่อยาวๆมันชอบมีคริสตัลมา อะไร ขวางทางไว้นะ ตรงนี้ถ้าลงไปก็มันน่าจะไปโผล่ที่อื่นแต่ไม่ตายหรอก มันจะมีถ้ำที่รูเล็กมากๆอยู่ตรงขวาบนตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นแอ่งอ่ะ เออ ตรงประมาณเนี้ย ที่มันเป็นแอ่งประมาณ เออ ยี่สิบห้ามั้ง ยี่สิบห้า เออ แล้วก็ยี่สิบห้า เออ แนวไอ เออ มันเรียกว่าอะไรวะ แนวตั้ง แนว แนวตั้ง ยี่สิบห้า แนวนอนประมาณ เออ ยี่สิบ ประมาณนั้น ไอ้ถ้ำที่ผมจะบอก ถ้ำนั้น อ๋อ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เออ อืม ฮะ มันปีนขึ้นได้เลยปะ ไม่รู้อะ ลองดู ไม่ลองดีกว่า โอ๊ย เลือด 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 เลือดเริ่มออกละ เลือดเริ่มออกแล้ว กิน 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 อึก อึก ไม่ต้องกินน้ำหรอก กินแค่อาหาร โอ้ แสงเหนืออย่างสวย ไป โอเค ค่อนข้างที่จะลงช้านะ ช้าช้ามาก มันก็ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วแต่ผมจะตาย เดี๋ยว เร็วๆดิวะ ก่อนที่จะตาย อืม จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ my gosh ไปต่อ ลงไปเก็บได้ไหมเนี่ย อยากลอง อยากเก็บ อยากเก็บ มีน้ำอีกอันหนึ่งแต่เราไม่ได้ โอ้ กางเกง เอ้ย ผมยังไม่ตาย เลือดอีกนิด ตอนแรกคิดว่ากระดูกหักละ เอาถึงแล้ว ใช้เวลาลงไปน่าจะสักสิบสี่นาที อันนี้ผมมีชุดเกราะหนังที่กันไม่แบบหนาไง ที่ผมไปเอาจากถ้ำฮันเตอร์นั่นแหละเออ มันก็ค่อนข้างหนานิดนึง คือมันกันสภาพแวดล้อมตรงนี้ได้ดีอ่ะ ก็ค่อนข้างที่ได้ กางเกงหนังได้อะไรบ้างวะ เก้าสิบสามดีกว่า เออ เออ มี ผมไม่มีกางเกง เออ โอเค ชุดเกราะหนัง ตุ๊กตุ๊ก แล้ว ดูดิแขนกดไปโอ้โหดูเลือดดิ ตั้งแต่สองร้อย ไปลองไปแลกกันดู นี่ผมขอเออ ขอรีรี เอามาใช้แทนคอสโบนะ เพราะธนูนี่ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ธนูโง่ๆกลายเป็นธนูเนี่ย อย่าไปกดแลกก่อนนะเว้ยตาย เอาไปดีลีทอันเก่าซื้ออันใหม่ ก็จะตาย โคตรนี่ดีสิ ตึ้ง ตึ้งตึ้ง เก้าร้อยสามสิบห้า ได้ปืนกลเฮ้ยได้ shotgun ด้วยได้ shotgun โอ้โหดู damage มันน้อยไปไหม ไออันนี้แรง อันนี้ถือว่าดีเลยแต่ อันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ดีก็ดี มันจะมีได้อันอื่นด้วยไง โอเค <coughs> ผมอยากได้ลูกซองกับอันนี้ขอ damage พันหนึ่ง โอมเพียง เฮ้ยได้ amber ด้วย ตอนแรกผมมีเท่าไหร่ปะ สิบแปดปะ ไม่รู้อะแต่ไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอา ได้น้อยแค่ห้าเองนะ เดี๋ยวไปลงถ้ำสกายลง ผมวางแผนที่สองถ้ำเลย มันไม่ใช่ มันจะ ยังไงอะ ถ้าไปลงอีกมันจะช้าเพราะว่ามันมันคือผมถ้าไอ้ถ้ำนั้นน่ะมันต้องใช้ grappling hook อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละถ้าไม่ใช้ผมทำไม่เป็นจริงๆผมมีแต่ทางที่มันต้องใช้ รวยรวยรวย นั่นเหมืองแบบ ด้วย มีที่ขี่แล้วจ้า เดี๋ยวเออ อี พี หน้าผมต้องจับ เอ็น คิว ให้ได้ละ ไม่มีอะไรให้เลยเหรออู้ damage แหวกแป๊บ กีกา ที่ขี่กิ้งก่า หรือจิแกนโนโตซอรัส โอ้โห คือ ถ้ำเนี่ยมันจะให้ของแต่แบบใหญ่ๆอ่ะ พวกปืนอ่ะ พวกปืน เป็นถ้ำที่โคตรแบบเทคโนโลยีมากๆอ่ะ แต่แบบ มันจริงๆนะ แปดร้อยยี่สิบ ช็อตกัน เยี่ยมดีจริงๆนะ ผมขออีกสักรอบไม่งั้นผมไปเอารอบแรกละ รอบแรกถือว่าดีมาก ที่รีอ่ะ ที่ได้ที่ได้ที่ได้ รอบสุดท้ายแล้ว แปดสิบ ช็อตกันสามร้อยเฮ้ย ใช้เหล็กแค่สองพันเองเหรอวะ ฮะ อ๋อ เออใช่ผมจำได้ละ มันใช้น้อยแต่ว่าไอสิ่งที่มันเยอะคือโพลิเมอร์ โพลิเมอร์นี่มันต้องใช้เยอะมาก เอาจริง ผมนี่หาแทบไม่ไหว อีกรอบขออีกรอบ รอบสุดท้ายจริงๆ ไม่งั้นผมไปเอารอบแรกดีกว่า รอบแรกของดีมาก จริงๆ ไม่มีของ เนี่ย ผมมีแปด เกือบได้ธนูแล้ว รอบสุดท้ายจริงๆ โอเคผมจะ restore และลบเลย ลบเลย จะให้ เยี่ยม เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเราก็ได้ธนูมาเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวให้ดู เป็นธนูที่เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยแหละ นี่เป็นยังไง โห damage มันเก้าร้อยถ้าใส่ธนูยาสลบมันจะเหลือเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบห้า ถ้าเป็นธนูปกติสามร้อยโอ้โหมันโคตรเยอะเลยว่ะ แต่ก็ดีก็ดีกว่าไอ้ธนูนั้นละกัน แต่ธนูอันเก่าดีกว่าปะโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ เราได้ธนูมาหนึ่งอันละ เราจะทำอะไร แบบจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยผมควรทำปกคลิปแบบ เจ็บเจ็บ เลย เออ แบบนี้ ใกล้เกินไปเฮ้ยไกลเกิน โอเคนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอขอแคปเป็นปกก่อน โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิป